มือของยักษ์คู่หนึ่งปรากฏขึ้นมาจากท้องฟ้า ทันใดนั้นลูกยักษ์คว้าเด็กชายคนนั้นไว้ ชายคนนั้นตกใจมาก เมื่อเห็นว่าตัวเองกำลังจะตกไปอยู่ในปากของลูกยักษ์ แม่ของยักษ์ปรากฏตัวขึ้นทันเวลาพอดี ชายคนนั้นคิดว่าเขาหนีออกมาได้แล้ว และร่างของเขาไม่ผ่านมาตรฐาน เนื่องจากเขาอ้วนเกินไป แม่ยักษ์โกรธจึงตบเขาลงพื้น แม่ยักษ์ทำเช่นนั้นเพราะร่างกายของผู้ชายเต็มไปด้วยไขมันที่ไปอุดตันเส้นเลือด เพื่อลูกชายของเธอ แม่ยักษ์เอาผู้ชายไปขังในกรง ชายคนคนนั้นตื่นขึ้นมา แล้วพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจึงพยายามหลบหนี แต่กลับติดอยู่ในช่องของกรง เพราะเขาอ้วนเกินไป จากนั้นผู้หญิงก็เตรียมอาหารไขมันตามประจำวัน ให้กับชายคนนั้น และปิดปากเขาด้วยไข่ ภายใต้ดูแลของแม่ยักษ์และลูกยักษ์ในการควบคุมอาหาร ผู้หญิงรู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอ จึงพาผู้ชายไปออกกำลังกาย 2 ปีต่อมา พุงของผู้ชายก็หายไป ผู้หญิงจึงรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะตกเป็นอาหารลูกชาย เขาจึงเปิดกรง แต่ชายคนนั้นสามารถเดินออกจากกรงได้อย่างง่ายดายและได้หลบหนีไป